สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูชื่อเรียกเอกสารต่างๆนะคะ เอกสารในภาษากรีกนะคะ โดยขั้นต้นเนี่ยเราก็จะต้องรู้จักเอกสารสำหรับการยืนยันตนนะคะ ในคลิปนี้ขออนุญาตอ่านแค่ภาษากรีกแล้วก็ภาษาไทยนะคะ มีคำภาษาอังกฤษเขียนไว้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นแนวทางนะคะ Η ταυτοποίηση แปลว่าการยืนยันตน Πιστοποιητικό ταυτοποίησης หนังสือรับรองยืนยันตัวตน เช่น το διαβατήριο หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตของเรานี่นะคะ แล้วก็ที่ต้องใช้บ่อยก็คือ αριθμός διαβατηρίου หมายเลขพาสปอร์ต ใบอนุญาตพำนักระยะยาวนะคะ ใบอนุญาตมีถิ่นพำนัก ใบอนุญาตมีถิ่นอาศัยนะคะ หรือที่รู้จักกันว่า residence permit หรือ resident card อะไรของเราเนี่ยนะคะ ก็จะใช้ภาษากรีกคำว่า άδεια διαμονής หรือว่า άδειες παραμονής คำว่า άδεια โดยทั่วไปเนี่ยแปลว่าใบอนุญาตนะคะ แต่ถ้าเป็นวีซ่าที่เข้ามาในประเทศครั้งเดียวครั้งแรกเนี่ยนะคะคำว่าวีซ่าเลยนี่นะคะ ก็จะใช้คำว่า e-visa นะคะ visa แล้วก็หรือคำว่า θεώρηση บัตรประจำตัวประชาชนของคนกรีกนะคะ เรียกว่า ταυτότητα หรือ αστυνομική ταυτότητα หรือ το δελτίο αστυνομικής ταυτότητας นะคะ ชื่อเต็มๆเลย ตอนนี้บัตรประชาชนกรีกนะคะ มีรูปแบบออกใหม่เป็นบัตรทันสมัยขึ้น แล้วก็มีอายุการใช้งาน 10 ปีนะคะ 10 ปีแล้วก็ต้องไปต่อใหม่นะคะ Το δίπλωμα แปลว่าใบขับขี่หรือว่าใบปริญญานะคะ ใบขับขี่ที่ใช้อีกก็คือ το δίπλωμα οδήγησης แล้วก็ η άδεια οδήγησης แปลว่าใบอนุญาตขับรถนะคะ σε ισχύει แปลว่ายังใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนมากเราต้องเอาแสดงที่ว่ายังไม่หมดอายุทีนะคะ ตอนต่อไปเนี่ยข้อมูลนะคะที่ต้องใช้ τα στοιχεία นะคะ προσωπικά στοιχεία ข้อมูลส่วนตัวนะคะ หมายเลขที่ทุกคนต้องรู้จักและก็ต้องมีก็คือหมายเลข ΑΜΚΑ นะคะ ΑΜΚΑ αριθμός μητρώου κοινωνικής ασφάλισης นะคะ แต่ส่วนมากก็คนก็รู้จักแล้วก็จำกันคำว่า ΑΜΚΑ เนี่ยนะคะ ก็เป็นหมายเลขประกันสังคมสำหรับรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลของรัฐนะคะ การเบิกยาต่างๆนะคะ ก็จะใช้หมายเลขนี้นะคะ การรักษาพยาบาลเบื้องต้น สมัยก่อนเนี่ยเขาจะต้องใช้ βιβλία υγείας ด้วยก็คือสมุดที่ใช้ควบคู่กันไป แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีคนถามถึงแล้วนะคะ หมายเลขที่ใช้ในการเสียภาษีที่ต้องใช้บ่อยเช่นกันก็คือ ΑΦΜ นะคะ Αριθμός Φορολογικού Μητρώου นะคะ หมายเลขที่ใช้ในการเสียภาษีเปิดบัญชีธนาคารหรือว่าโทรศัพท์นะคะ หมายเลข ΑΦΜ หรือหมายเลขเสียภาษีเนี่ยติดต่อขอรับได้ที่ Tax Office หรือที่ ดูนะคะเขาเรียกว่าดูนะคะเป็น Tax Office ที่เรามีเขตที่อาศัยอยู่นะคะ เมื่อได้รับ ΑΦΜ แล้วเราก็จะได้รับหมายเลข Κλειδαρισμός นะคะ เป็นรหัส username และ password ที่ต้องรักษาแล้วก็เก็บเอาไว้ให้ดี เพราะว่าตอนนี้เขาจะใช้ในการเข้าระบบ Taxinet นะคะ ในการออกเอกสารต่างๆ ในการเสียภาษีต่างๆเนี่ยก็จะใช้ตัวเลขนี้บ่อยมากนะคะ อันนี้ก็จะ ถ้าใช้บริการนักบัญชีที่ปรึกษาทางการเงินเขาก็อาจจะเก็บหมายเลขนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นหมายเลขที่ควรจะเก็บไว้ให้ดี แล้วก็ไม่ควรให้ใครได้รู้มากนะคะ ใบเสียภาษีประจำปีนะคะ เรียกว่า Εκκαθαριστικό ความสำคัญใช้ในการเปิดบัญชีธนาคารต่อวีซ่าเช่าบ้าน สมัคร แสดง เพื่อขอเงินช่วยเหลือทางสังคมบางอย่างนะคะ อาจจะต้องใช้ใบนี้นะคะ โดยทั่วไปภรรยาจะเสียภาษีคู่กับคู่สมรสได้นะคะ โดยทั่วไปคู่สมรสเสียร่วมกันได้ แต่ว่ามีกฎหมายออกใหม่นะคะ ก็ภรรยาหรือคู่สมรสเนี่ย เสียภาษีแยกได้นะคะ ใบแจ้งแสดงรายได้และทรัพย์สินที่มีสำหรับบุคคลธรรมดาเรียกว่า epsilon n นะตัว epsilon ก็คือตัว e ข้างหน้านี้นะคะ n นะนี่ก็คือหมายเลข1นะคะ ใบแจ้งแสดงการเสียภาษีอสังหาริมทรัพย์ ภาษีอสังหาริมทรัพย์ที่เรียกว่า ENFIA เนี่ยนะคะ เมื่อเราแจ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะอยู่ใน epsilon 9 นะคะ epsilon 9 ก็คือตัว e แล้วก็เลข 9 นะคะ เอกสารชื่อเรียกเอกสารอื่นๆที่เราควรรู้จักไว้นะคะ เช่น υπεύθυνη δήλωση ก็คือใบรับรองที่เราใส่ข้อความยืนยันแสดงความจำนงเรื่องต่างๆนะคะ เช่น การรับรองที่อยู่การรับรองเอกสารที่ต้องไปเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะคะ สมัยก่อนนี่ต้องไปเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่ที่เคปหรือสถานีตำรวจนะคะ แต่ตอนนี้สามารถเข้าไปใน gov.gr ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปกรอกในนั้น แล้วก็แจ้งความจำนงในนั้นได้เลยนะคะ อาจจะต้องใช้ข้อมูลอื่นๆอะไรนี้ก็ต้องไปดูด้วยนะคะ แล้วก็ใบหรือว่าหนังสือมอบอำนาจชั่วคราวที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ต้องรู้จักไว้ก็คือ Εξουσιοδότηση อ่านยากนิดนึงนะคะ Εξουσιοδότηση นะคะ คือใบหนังสือมอบอำนาจชั่วคราวให้ทนายหรือนักบัญชีไปจัดการเรื่องเอกสาร ให้นะคะ สมัยก่อนต้องเซ็นต่อหน้าเจ้าหน้าที่เช่นกัน แต่ตอนนี้นะคะ ก็เข้าไปใน gov.gr แล้วก็กรอกเอกสารแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งอันที่สำคัญสำหรับการมอบอำนาจนะคะแต่เป็นเรื่องที่สำคัญมากขึ้นนะคะก็คือคำว่า πληρεξούσιο ใบนี้ถ้าคนที่อยู่ในกรีซต้องการใช้ให้คนอื่นให้มอบอำนาจให้คนอื่นในกรีซเราก็จะใช้บริการที่ συμβολαιογράφος หรือว่า notary นะคะ แต่ถ้าเป็นคนไทยต้องการให้คนไทยในประเทศไทยไปทำเรื่องต่างๆให้ในประเทศไทยเราก็จะต้องไปที่สถานเอกอัครราชทูต สถานที่จดทะเบียนต่างๆของกรีกเนี่ยเขาจะเรียกว่า ληξιαρχείο นะคะจดทะเบียนสมรสจดการแจ้งเกิดแจ้งตายนะคะแล้วก็ใบที่แสดงว่าจดทะเบียนจุดๆแล้วก็จะใช้คำว่า ληξιακή πράξη เช่น ληξιακή πράξη γέννησης สูติบัตรใบแจ้งเกิดเนี่ยนะคะ ληξιακή πράξη γάμου การจดทะเบียนสมรสของกรีกใบทะเบียนสมรสของกรีกนะคะ นอกนั้นคำว่าใบหย่าอีกคำหนึ่งแยกออกไปเรียกว่า διαζύγιο นะคะ ใบแจ้งมรณภาพ ληξιακή πράξη θανάτου นะคะ คำว่าใบรับรองใบรับรองการยืนยันต่างๆในภาษากรีกเนี่ยส่วนมากก็จะใช้อยู่3คำคือ πιστοποίηση πιστοποιητικό และก็ βεβαίωση นะคะก็จะใช้แตกต่างกันแล้วแต่กรณีนะคะเป็นคำศัพท์โดยเฉพาะของเขาไปนะคะตัวอย่างเช่น πιστοποίησης επάρκειας της ελληνομάθειας ใบรับรองระดับ ใบสือรับรองความสามารถทางภาษากรีกนะคะก็เหมือนในภาษาไทยบางทีเราก็ใช้คำว่าใบ บางทีเราก็ใช้คำว่าหนังสือรับรองอะไรประมาณนี้นะคะ Πιστοποίηση εμβολιασμού ใบรับรองว่าการได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว Πιστοποιητικό γέννησης ใบเกิดหรือสูติบัตรนะคะ Πιστοποιητικό οικογενειακής κατάστασης ใบรับรองสถานะครอบครัว Πιστοποιητικό εργασίας การรับรองการทำงาน Πιστοποιητικό ανεργίας ใบรับรองการว่างงาน ทีนี้คำว่า πιστοποίηση πιστοποιητικό เนี่ยตรงคำว่า ποίηση แล้วก็ ποιη เนี่ยมันมีเสียง e สองอันซ้อนกันอยู่นะคะก็ต้องค่อยๆสังเกตดีๆนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่ใช้บ่อยแล้วก็ได้ยินบ่อยก็คือคำว่า βεβαίωση แปลว่าใบรับรองตัวอย่างเช่น βεβαίωση βαθμολογίας ใบรับรองออกเกรดนะคะว่าได้เกรดเท่าไหร่ βεβαίωση εμβολιασμού ช่วงโควิดที่เราได้ยินกันบ่อยเนี่ยนะคะ แล้วก็ βεβαίωση αρνητικού อะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็เป็นใบรับรองช่วงโควิดตอนนั้นนะคะ βεβαίωση εργοδότη ใบรับรองจากนายจ้าง βεβαίωση μισθοδοσίας ใบรับรองเงินเดือน βεβαίωση σύνταξης และก็มีคำว่า αποδεικτικό ด้วย αποδεικτικό นี่ก็แปลว่าการ หลักฐานการรับรองการยืนยันได้เหมือนกันนะคะ αποδεικτικό μισθοδοσίας หรือ σύνταξης นะคะรับรองเงินเดือนนะคะหรือว่าการรับเงินบำนาญ Ιατρική βεβαίωση ใบรับรองว่าเราป่วยจากแพทย์นะคะ Ιατρική βεβαίωση ασθενείας แต่ว่าถ้าเป็นคำสั่งสั่งยาเนี่ยก็จะใช้คำว่า συνταγή ใบสั่งจากแพทย์ ส่วนคำว่า επιβεβαίωση επιβεβαιώνω แปลว่าฉันยืนยันนะคะฉันยืนยันการรับรองการยืนยันก็เช่น επιβεβαίωση ραντεβού การยืนยันการนัดหมาย επιβεβαίωση κράτησης การยืนยันการจอง επιβεβαίωση κωδικού การยืนยันรหัส επιβεβαίωση παραγγελίας การยืนยันการสั่งของ επιβεβαίωση παραλαβής การยืนยันการรับของนะคะคำว่า βέβαιος βέβαιος βεβαία แปลว่าแน่นอนนะคะแล้วก็มีในรูปต่างๆนะคะก็ลองสังเกตความแตกต่างดูแต่ถ้าเราสังเกตรากศัพท์และเข้าใจความหมายเบื้องต้นเนี่ยเราก็พอเดาได้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะคะ ทีนี้ เอกสารต่างๆนะคะที่ขอจากหน่วยงานราชการจะมีอายุการใช้งาน 6 เดือนยกเว้น φορολογική ενημερότητα ที่มีการใช้งาน 2 เดือน φορολογική ενημερότητα นี่คือใบที่แสดงว่าเราเสียภาษีครบถ้วนและก็ไม่ติดหนี้รัฐบาลนะคะ เวลาจะไปขอเอกสารต่างๆเนี่ยก็ลองสอบถามนะคะนักบัญชีของเราดูได้หรือว่าพิมพ์คำที่เขาต้องการหาเข้าไปในเว็บไซต์เลยแล้วก็ดูว่าต้องใช้หมายเลขอะไรบ้างในการออกมาส่วนใหญ่ก็ใช้หมายเลข Taxinet โดยทั่วไปเลย φορολογική ενημερότητα นะคะในการไปขอคัดสำเนาเอกสารต่างๆต้องมีหนังสือเดินทางและใบอนุญาตพำนักวีซ่าติดตัวไปด้วยทุกครั้งนะคะหากต้องการทำเรื่องให้ผู้อื่นไปดำเนินการให้จะต้องใช้หนังสือที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ υπεύθυνη δήλωση คือการแจ้งใบจำนงการแจ้งความจำนงหรือการมอบอำนาจชั่วคราว εξουσιοδότηση นะคะสามารถผ่าน gov.gr ได้เลย เอกสารอื่นๆที่เขามักจะเรียกร้องถามหาจากเรานะคะในการทำธุรกรรมต่างๆก็มี εκκαθαριστικό หนังสือที่เราเสียภาษีรายปีนะคะ φορολογική ενημερότητα หนังสือที่อย่างที่บอกไปก็คือเราเสียภาษีครบถ้วนแล้วก็ไม่ติดหนี้รัฐอะไรนะคะ ไม่ติดค้างประกันสังคมด้วยนะคะแล้วก็ ασφαλιστική ενημερότητα หรือหนังสือที่มีการคุ้มครองผ่านคนอื่นนะคะอย่างเช่นผ่านคู่สมรสหรือว่าเด็กๆที่มีการคุ้มครองผ่านพ่อแม่ก็จะเรียกว่า ασφαλιστική ικανότητα หนังสือรับรองที่อยู่อาศัยนะคะ αποδεικτικά นะคะ αποδεικτικό αποδεικτικά เป็นอีกหนึ่งคำหนึ่งที่ใช้บ่อยนะคะ έγγραφα διεύθυνσης κατοικίας นะคะที่อยู่อาศัยรับรองที่อยู่อาศัยสัญญาเช่าระหว่างบุคคล ιδιοκτικό συμφωνητικό μισθωσής Το συμβόλαιο นะคะแปลว่าคำว่า συμβόλαιο นี่แปลว่าสัญญาณต่างๆสัญญาต่างๆนะคะการตกลงระหว่างบุคคลนะคะ ιδιωτικό συμφωνητικό ใบรับรองเบอร์โทรศัพท์ที่อาจจะต้องใช้ในการ ขอ เปิดบัญชีนะคะจะใช้ใบรับรองเบอร์โทรศัพท์ส่วนมากก็จะใช้ใบรับรองโทรศัพท์ มือถือนะคะ บางที่ก็อาจจะขอใบบิลใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟเพื่อเป็นการยืนยันที่อยู่อาศัยด้วยนะคะก็จะเรียกว่า λογαριασμός λογαριασμός ΔΕΗ νερού อะไรก็ว่าไปนะคะ τιμολόγιο ใบเสร็จรับเงินนะคะ απόδειξη αποδείξεις ใบเสร็จรับเงินใบเสร็จต่างๆทั่วไปนะคะ Διαθήκη แปลว่าพินัยกรรมนะคะ รู้จักคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันไว้